สวัสดีจ้าพี่น้อง ไม้คัดกิ่งแล้วนะคะ นำเสนอตอเดียวนะคะยังใหญ่นะคะ ตอใหญ่ค่ะค่ะพี่น้องนะ ค่าส่งหนึ่งพันห้าร้อยบาท ต้นนี้เด้อพี่น้องเด้อ เหมาตู้นะคะ เฉพาะค่าส่งนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาท ราคาต้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวโทรถาม <laughs> ผู้ใดอยากได้ <laughs> อันนี้คิดค่าส่งไว้ให้ค่ะพี่น้องนะคิดค่าส่งไว้ให้นะคะ มือมือกับต่อไม้ค่ะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดู นะคะ ฐานยาวแปดสิบเซนพี่น้อง ให้เด็กน้อยวัดให้แล้ว กว้างห้าสิบนะคะ ใส่กระถางรีนะคะกว้างห้าสิบยาวแปดสิบนะคะ นี่ใส่กระถางประมาณ เก้าสิบเซน นะ เก้าสิบถึงหนึ่งเมตรสิพอดีค่ะพี่น้องเนาะกระถางรีนะคะ กระถางรีกระถางเหลี่ยมกระถางยาว คูณกว้างนะคะ นี่กว้างห้าสิบเซนนะเบื้องตอเขาบอกนะพี่น้อง ความสูงนะถ้าถึงนี้ก็ประมาณห้าสิบเซนนะ นี่นะจากโคนนะคะ จากโคนนะคะไม่ได้ไม่ไม่ได้วัดตุ่มเด้อวัดจากโคนนะคะ กิ่งคัดไปให้แล้วนะคะนี่นะ ไปตัดโทษเอาก็ได้ค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดมามากทรงนี้นะคะ ค่าส่งหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ส่งไปรษณีย์ได้นะคะประมาณนี้ส่งได้ ต้องเหมาตู้ค่ะนะ เหมาตู้ส่งได้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่าส่งนะคะ ต้นนี้นะ เฉพาะค่าส่งด้วยค่ะเด้อ แต่ว่า ค่าต่อเขาเขาไม่ได้บอกราคาไว้นะคะให้โทรสอบถามนะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะ นี่ ไม่เก็บค่ะพี่น้องต้นนี้เราเก็บไว้นะคะนี่นะ สะสมเลี้ยงไว้ในบ้านนะคะไม่เคยนำเสนอนะคะ นี่เราปล่อยให้มันติดดีสักก้อนค่ะพี่น้องนะ เราถึงจะขายนะคะ ราคาไม่ถึงหมื่นนะคะราคาหลักพันนะคะ ผู้ใดอยากได้นะคะ ไม้ซากใต้ดินนะคะตอใหญ่นะคะ รากโยงด้วยนะคะนี่นะ โยงสวยนะคะตอเก่านะคะ ไม่เก่าค่ะพี่น้องนะ นี่ไม้ติดสมบูรณ์นะคะ รอดชัวร์นะคะเดี๋ยว ไปเบื้องข้างหลังค่ะอันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นหน้าไม้นะคะ นี่จะเป็นหน้าไม้นะตอดำปื๊ดค่ะพี่น้องนะ หนาไหมค่ะพี่น้องนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะไม้จะเอ็นนะคะ ตอจะเอ็นนะนี่ไม้ใหญ่นะตอเอ็นหน่อยๆนะคะนี่ มันจะเอ็นมาด้านหลังนะคะนี่นะ รากโยงด้วยนะคะ รากโยงนะคะ รากโยงต่อซากรากโยงกลุ่มกอด้วยนะคะนี่นะ ต่อใหญ่ต่องามค่ะพี่น้องนะ ต่อใหญ่นะคะ ฐานยาวแปดสิบเซนนะคะ นะรากสวยนะคะรากรอบนะคะ ฐานยาวแปดสิบกว้างห้าสิบค่ะ กว้างห้าสิบเซนนะคะ ใส่กระถางหนึ่งเมตรพอดีค่ะพี่น้องนะกระถางยาวประมาณหนึ่งเมตรจะพอดีนะคะ มันจะรับ ตัวที่ยื่นออกมานะคะ นี่นะ ไม้ติดสมบูรณ์ค่ะกิ่งขึ้นสมบูรณ์นะคะ ไม่ตายชัวร์นะคะนี่นะ นี่เราจะบอกราคาสูงหน่อยแต่ว่าไม่ถึงหมื่นนะคะ เบื้องซากเขาด้วยค่ะพี่น้องนะนะ ไม้กิ่งสมบูรณ์นะคะนี่นะ กิ่งจะไปตัดทดอีกก็ได้นะคะใครจะไปทดกิ่งก็ไปนะคะ จะไปเขียงต่อก็ได้นะคะเพราะไม้มันขึ้นสมบูรณ์นะ มีตอนะคะรากโยงด้วยนะคะ รากรอบนะคะนี่ รากก็สวยนะคะ ตอใหญ่นะคะ ทักก้อนใดก้อนนะคะพี่น้องไม้แบบนี้หายากนะคะ ตอสมบูรณ์มากนะคะ ใหญ่สมบูรณ์นะคะ เฉพาะค่าส่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ เหมาตู้ไปรษณีย์ค่ะนะ ทั้งหมดเขาทั้งขางมาได้ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่นะอันนี้ก็โยงนะคะ รากจะโยงเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีฐานรากข้างหน้าก็จะมีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ตอเดียวกันนะคะนี่นะ มันเชื่อมต่อกันหมดเลยนะคะ ตอซากรากเดียวนะคะกลุ่มกอด้วยนะคะ นี่นะผู้ใดอยากได้ก็ฟ้าวทักด้วยค่ะ โคตรงามอีหลีค่ะพี่น้อง นี่นะเราไม่เคยนำเสนอนะคะไม้ตอนี้นะ ถ่ายรูปให้ใครดูเราก็ยังไม่เคยถ่ายให้ใครดูนะคะ นี่ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็มาประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนาะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์นะคะ กิ่งขึ้นนะคะ กิ่งขึ้นทุกกิ่งนะคะ ขึ้นตรงหัวตอทุกกิ่งนะคะ นี่นะ ตรงนี้ก็ขึ้นนะคะ ตอหัวตรงนี้ก็ขึ้นนะคะ ใครจะเลี้ยงก็เลี้ยงนะคะ แต่ว่าเราตัดออกนะคะ กลัวมันบังนะคะ มันจะบังนะคะ นี่ก็ขึ้นเห็นไหมคะ เห็นไหมนี่ขึ้นนะคะ ขึ้นทุกหัวตอเลยนะคะ นี่นะ หัวนี้ว่าแม่นค่ะ <laughs> คนละตอ <laughs> อันนี้นำเสนอตอนนี้ไปก่อนนะ เอาพอกันไหมคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ